เอาสุดยอดครับ ทุกคนคือนักสู้จริงๆอะ
พี่โจ้ ตะคริวขึ้นป่ะไม่ขึ้นเนี่ย ฉีดป่ะฉีดป่ะ โอเคโอเคสู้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 
โอ้ย แข็งโป๊กทุกคนโอ้โหนี่ดู โคตรแข็งแรงอะพี่หนุ่ม เพจอะไรครับเนี่ย
ตอนแรก พี่โจ้นำพี่เอพอมาโลหลังๆพี่เอแซงพี่โจ้แล้วเห็นไหม
โอ้โห แข็งแรงสุดๆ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 สุดยอด
พร้อม
อือหือ
ทีหลังมีกัน
อือหือ
เออ เห็นแล้วเหนื่อยแทน
ไม่เหนื่อยครับไม่เหนื่อย go go
เดินแล้วนะ
เหนื่อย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 
เหนื่อย
38แล้วนะ นี่กิโลเมตร37แล้วนะ37แล้วนะ เป็นเราน่าจะเดินกันยับ โอ้ยแข็งแรง
โอ้สุดยอด
สุดยอดเลยพี่
แรงเหลือ
ดูดิพี่คนนี้ยังโอ้โห
อีกเยอะ
ดูเอาครับ อืม โอ้โห เอาครับ
พูดคุยไปคุยไป
วิ่งไปคุยไปได้สุดยอดเลยครับแข็งแรงสุดๆ
นี่คนวิ่งใส่ชุดนอน
อือหือเนินใส่กันยับครับ เนินใส่กันยับครับสุดยอดเลยครับ
นิดเดียว3 โลนี้เหนื่อยหน่อย
ใกล้แล้วครับใกล้จบแล้วครับใกล้จบกันแล้ว pacer 4 ชั่วโมง
3 3 4 5ว่ะ
เท่าไหร่ 345เหรอ โอ้ยวิ่ง
ไม่ไหวว่ะ
pace อะไรกันครับเนี่ย
3 4 5 5 1 1
วิ่ง pace อะไรกันครับเนี่ย
นิดเดียวครับ
แข็งแรงสุดๆครับแข็งแรงกันสุดๆเลยทุกคน อือหือ แข็งแรงสุดๆ โคตรแกร่ง <laughs> แข่งสุดๆ37 โลแล้ว
เนี่ยเนินเนี้ยนะ
ฮะ
เนินเนี้ย
พวกพี่เขาถามว่า ไปถ่ายทางเรียบๆไม่ได้มาทางขึ้นเนินเนี่ยคุณต้องทนวิ่งขึ้นมาเนี่ย <laughs> เหนื่อยนะ เหนื่อยนะครับสู้ๆนะครับ สู้ๆนะครับทุกคน สู้ๆนะครับทุกคน เฮ้ยสู้ๆครับ เอ้ย ฮะ
นั่น1 โลเนี่ยแหละ
เหนื่อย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  เหนื่อย เหนื่อย
ว่าเนี่ยมาตอนแม่งวัดกันที่โล3 โลนะ
ใช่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 
35 30 เนี่ย 35เนี่ย
สุดยอดอะสุดยอด
ถ้าไปเจอนาจาหมดอะนะมาเจอแบบอ่างศิลากับนาจามจะหมดนะพอมาอย่างเงี้ย
อืม ใช่
มัน ยับอะบอกเลย เนี่ย รอน้องคนเดียวสองคนเนี่ยที
มาไหม
มาดิต้องมาแล้ว
ใกล้ถึงยัง
ยัง
ใกล้ถึงยัง สู้ๆนะครับทุกคนสู้ๆนะครับสู้ๆกันนะครับ อีกไม่ไกลแล้วครับ อีกไม่ไกลแล้วครับ
เหนื่อยนะก็พักหน่อย
ไปเดินนู้นป่ะนะพี่
ฮะ
ชมวิวป่ะ
แป๊บนึง กูจะปวดเยี่ยวชิบหายบอกเลย
อ้าวก็บอกให้ไปเข้าห้องน้ำ
จะไปเดินจะไปดูเขาเดินเนี่ย
เหนื่อย เหนื่อยทุกคนเลย เดี๋ยวก็จบแล้วนะครับ
มันวิ่งเลย
เอาพี่เอาเอาเอา
ดูดิ
เอา
ดู
เอา เอา
3 โลครับ3 โลเหนื่อย
<laughs> เอาพี่สู้ๆครับพี่ อีกไม่ไกลแล้วครับพี่ เดี๋ยวก็ถึงแล้วครับพี่ เดี๋ยวก็ถึงกันแล้วนะครับ เจมส์สู้ๆเจมส์เจมส์ เอา ใกล้ถึงแล้วครับ เอาอีกหน่อยครับ เอาหน่อย เอาหน่อย
แรงแล้วแรงแล้วสู้สู้ขอทายลูกอมสู้ครับ มึงมาวิ่งมั่งดูวะอะไรเงี้ย
สุดยอด จิตใจทำด้วยอะไรครับเนี่ย อีกไม่ไกล อีกไม่ไกล พี่
สู้พี่สู้ อ้าวจานสวัสดี
อาจารย์บุญมาสู้ๆครับ อาจารย์บุญมา
30 โลเนี่ย
โอ้โหอาจารย์สู้ๆครับอาจารย์
5 โล37แล้วอีก5 โล
ครับผม
อีกแป๊บเดียวอาจารย์ไม่ไกลแล้วอาจารย์
ครับผม
โอ้โห นักสู้บางแสน42ครับโหดทุกคน จิตใจทำด้วยอะไรครับเนี่ยสุดยอด สุดยอดเลยครับพี่เอาพี่เอาเอาพี่เอา
3 โลเหนื่อย2 โลสบายครับ
เอาพี่เดี๋ยวได้กินข้าวแล้วครับพี่สู้ๆครับพี่ เดี๋ยวได้กินข้าวกันแล้วครับไปถึงก่อนกินก่อนพี่เอาเร็ว <laughs> ถึงก่อนกินก่อน โอ้โห โคตรแข็งแรง แข็งแรงสุดๆแข็งแรงกันสุดๆเลยทุกคน อือหือ อือหือ อือหือ
นี่กล้ามสวยด้วยแข็งแข็ง
นี่พี่สุดยอด เอาพี่เอา สุดยอดสุดยอดอือหือ เฮ้ย แข็งแรง ทำไมแข็งแรงกันอย่างนี้ครับเนี่ย
เส้นนี้วิ่งไม่ไหวป่ะ
โอ้
go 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 go
go สุดยอด
อ๋อแค่ลูกอมครับสู้ๆ
ทำไมแข็งแรงกันอย่างนี้ครับเนี่ย
pace 5:40 5 pace จริงไหวเยอะกูไม่ไปแล้ว pace เนี้ยกูยอมแตก
ฮะ
เก็บแรงไว้ดีกว่า
ฮะ
เก็บแรงไว้โลสุดท้ายดีกว่า
แข็งแรงอ่ะเฮ้ยพี่หนุ่มแม่งแข็งแรงเนี่ยวิ่งขึ้นไปได้ไงวะ
โอ้ยต่ำกว่า6เดี๋ยววิ่งดีกว่า
ฮะ อือหือ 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 สุดยอดครับสุดยอด สุดยอด ดู อือหือ
หน้าที่จริงแล้วตอนนี้กูไม่อยากจะนึกเลย 6,000
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
เนี่ย
เดี๋ยวก็จบ
ตกเหวอ่ะ
ไม่ นึกถึงเราอะ ดูดิ
หมดมุมเนี้ย เนินกันเขาเลย สู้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 
สุดยอดกันเลยครับทุกคน สุดยอด สุดยอดเลยสุดยอดเลย
สู้สู้สู้ อ๋อแค่ลูกอมครับสู้สู้ครับ
เอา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  เอา เอา อือหือ
รถตรงที่อย่างนี้ดิเนี่ยแกยังมาได้เลยอ่ะ
เออ ดูดิ
ไม่ไหวหรอวะ
ดูดิ เอาครับเอา
แข็งแรงครับ
โอ
อย่าเดินเร็วแข็งแรงแข็งแรงแข็งแรงเนาะ
้ยพี่เอา หน่อยครับเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
สุดยอดจริงสุดยอดจริง
อีกไม่ไกลแล้วอีกไม่ไกลแล้วครับโอ้โหแข็งแรงสุดๆ
อืม
แข็งแรงมากสุดยอด
นะ
เฮ้ย
นะอย่าวิ่งเนินซ้อมเนินกูบอกเลยอ่ะนี่เรื่องจริง
เอาสุดยอดครับ แข็งแรงอ่ะบอกเลย แข็งแรงแข็งแรงมากทุกคน โคตรแกร่ง
อยู่ตรงนี้ดีกว่า
ฮะ
เพราะตรงนั้นน่ะ ผมยังวิ่งอยู่แต่ตรงมาตรงนี้ไม่คือ
ทำไม
ผมไม่รู้มันรู้แต่ว่าอย่างเงี้ยมันส่งได้ไงมันยังเรียบอยู่ไงมันยังเรียบอยู่ คนเลยจ้องเอง ยังยับเลย ยับ
ปล่อยเขาพักมั้ง เราอย่าไปทรมานเขาเลยนะปล่อยอย่าไปทรมานเขาเลยนะ สุดยอดเลยครับแข็งแรงทุกคนเลยครับ
ยอม ยอมใจ
เอาครับเอา
อ้าวลูกฟ้าสู้ๆ
ดูดิดูครับ ดูครับ แข็งแรงครับผมบอกเลย
แต่ลูกฟ้าบางคนก็จำหน้าไม่ได้
ฮะ
จำหน้าไม่ได้
ดูดิดูดิแข็งแรงมากผมบอกเลย เยอะ เราวิ่งไม่ได้เขาเลยอะ
ฮะ
เราวิ่งไม่ได้เท่าเขาอะ
ไม่ไหว ดูดิ
จะแข็งแรงไปถึงไหนครับเนี่ยผมบอกเลย
เออ
เฮ้ยสุดยอด เอ้ย เอาครับ เอาครับ อีกไม่ไกลก็ถึงแล้วครับ มากอะ มากอะ อยากจะเปิด EDM ให้ฟังทุกคนเลย สุดยอด
เอาสาม
เดินบ้างเดินบ้างวิ่งบ้างครับไม่ต้องรีบครับเดี๋ยวก็ถึงแล้วครับ เดี๋ยวก็ถึงแล้วนะครับทุกคน
แข็งแรง สุดยอด
เก่งมากเลยครับทุกคน
เทสแล้ววะเนี่ย น่าจะ3 ชั่วโมงครึ่ง เร็ว
เร็ววะ
เร็วเร็ว
แข็งแรงแข็งแรง
ซับสี่หมดเลย ผู้หญิงยังซับสี่หมดเลยเนาะได้หมดเลย
นี่คือ sub 4ไปเลยใช่ไหม
เนี่ยที่ผ่านมาไปครับสี่
ทุกคนคือ sub 4นะครับทุกคนคือ
5 3 5
sub 4นะครับเอาเลยครับ ดู ไม่แผ่วครับไม่แผ่วครับ
แข็งแรงแข็งแรง
วิ่งกันไม่ได้ไงครับเนี่ยไม่เหนื่อยกัน <laughs> เห็นแล้วเหนื่อยแทนแล้วครับ
เองเราไปเสียบตรงนี้เราจะหมดแรงไม่เอาไม่เอา
เหนื่อย
เราอยู่หัวดีกว่า
เหนื่อย
อยู่ตรงนี้เขาจะยิ้มยิ้มกันแต่ตอนนี้เรากำลังหมดเลยอ่ะ
เหนื่อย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  มันเหนื่อยนะครับ เหนื่อย
เหนื่อยเราไม่เหนื่อยเมื่อยเราไม่เมื่อย
ดูพี่คนนี้ดิแข็งแรงมากดูดิ ดูเอา พี่แม่งแข็งแรงสุดๆว่ะยอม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 โอ้โห ต้องเดินแล้วครับ ยังไงก็ต้องเดินครับเป็นผมก็เดินครับ <laughs> มันเหนื่อย ยังไงก็ต้องเดินมันเหนื่อยครับ สุดยอดสุดยอด สุดยอด สุดยอดอะ แข็งแรง แข็งแรงมาก แข็งแรงมาก37นะ37โล
ผมเสร็จละ
37 ละ
เนี่ยอีกสาม
อีก5โล
5 โลเว้ย
อีก 5โล
5 โล 5 โลอ่ะ
หลับตาก็ถึงแล้วครับ 5โล
5 โลทางเขายัง10 โลทางเรียบอ่ะเนี่ยบอกเลยตอนนี้
<laughs> ดูเจงอะ เจงใกล้ถึงยัง
ฮะ ยังเลย
เจงอีกกี่นาที
เนี่ย เต็งต้องตามลูกโป่ง4 ชั่วโมง
เอาเหรอ
เออลูกโป่ง4 ชั่วโมงไม่มา
4 ชั่วโมงใช่ไหม
เออ
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
อย่างเงี้ย
หาพี่สู้ๆกันหน่อยครับเฮียขนาดเรานั่งหน้ามืดเลย
ลุกกันหน้ามืดนี่ถลายตรง
<laughs> ขนาดนั่งยังหน้ามืดเลยครับ
แข็งแรง
โอ้โห
เนี่ยมาแล้วโป่ง4 ชั่วโมงมาแล้ว
ฮะ จริงเหรอ
เออ
มาแล้วเหรอเอาพี่สุดยอดแข็งแรงทุกคนเลย
ได้เนี่ย ผู้หญิงแถวเนี้ยได้สบาย
สุดยอดเลยอ่ะ แข็งแรงสุดๆวิ่งกัน เอาเอา เอา เอา เอาเอาเอา เอาไป โอ้โหดู อันนี้ชั่วโมง
โต
ลูกโป่ง4 ชั่วโมง
เออ4 ชั่วโมงมาแล้วโป่ง4 ชั่วโมง
โอ้ลูกค้าบานเลยครับลูกค้าบานเลยครับ
สบายเลยอ่ะ ลูกโป่งวิ่งวิ่งไปยิ้มไปเลยอ่ะ
โอ้ยไม่แผ่วเลยครับ โอ้โห เอาพี่เอาพี่ใกล้ถึงแล้วพี่ เดี๋ยวก็ถึงพี่
สบายแล้วโอ้ยแต่
สบายแล้ว
ประสบการณ์เยอะแยะสบาย
สุดยอด
เหนื่อยไม่ชินพี่นะ
<laughs>
กูบอกเลย บอกประสบการณ์เยอะแต่เหนื่อยไม่ชินอะบอกเลยเหนื่อยก็ไม่ชิน
อีกแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว เอาครับเอาหน่อยครับ เอาพี่
หมด
วิ่งบ้างเดินบ้างพี่ไม่ต้องรีบพี่เดี๋ยวก็ถึงพี่
เหนื่อยเยอะพี่ แรงมีแรงมี
ใจเย็นใจเย็นยังไงก็ถึงครับวันนี้ถึงแน่นอนสุดยอด สุดยอดเลยพี่ สุดยอด
ทับสี่ทับสี่ทับสี่นิดเดียว โอ้โห
<laughs> สุดยอดเลยพี่สุดยอดแข็งแรงแข็งแรง
ผมแค่นี้เก่งนะครับ
แข็งแรงมาก แข็งแรงสุดๆเอาดูดิ ดูแข็งแรงทุกคนอะ ยอมใจครับ ยอมใจเลยครับ
บอกให้ผมดูตอนนี้ไม่อยากลง42
ยอมใจเลยครับเนี่ยสุดยอดเลยครับทุกคน วิ่งกันไม่ได้ไงครับเนี่ย <laughs> แข็งแรงแข็งแรงมาก แข็งแรงนะ เนาะพี่หนุ่ม37 โลนะ
ขอแค่ลูกอมสบาย
โอ้โหดูดิดูดิ ดูดิ วิ่งบ้างเดินบ้างครับไม่ต้องรีบครับ
ถ่ายตอนโล20กับโล3กว่าเนี่ยโอ้โหคนละเรื่องเลยจริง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 
นะ สุดยอดเลยสุดยอดเลยครับทุกคน
หนังชีวิตเลยอ่ะ สู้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  ช่วงนี้หนังชีวิตแล้วเนี่ย ตอนนี้อาจจะแบบหนังแบบชีวิตรันทดอะอะไรเงี้ย
เนาะ
เหนื่อยดิตอนนี้กำลังเหนื่อยเลยอะ
มันก็เหนื่อยอ่ะแต่มันก็
เหนื่อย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 
อ่ะ แข็งแรงอ่ะ แข็งแรงมาก แข็งแรงมาก
คืออยากเล่นเสร็จก็ไป lactate zone เลยตอนนี้
อืม
อะไรครับโลแล้วเนี่ย
แข็งแรงสุด
แล้ว10 โลท้ายก็ไปโซน4นี่ไม่ไหว ยังแย่นะเพราะ lactate มันเล่นแล้วอ่ะใช่ป่ะถ้าเล่นตั้งแต่โล3
ๆใช่ไหม
20กว่านี่ก็ไม่ไหว
มัน ไม่สนุก
ไม่หนุกไม่หนุกไม่หนุกผมบอกว่าแม่ง2-3อ่ะ2-3ไม่ต้องแข็ง
แต่คนที่จ็อก
ไม่
คนที่จ็อกนี่คือแบบสุดยอดอะ
เหลือแรงเหลือเหมือนแบบวิ่งจ็อกนั้นด้วยเขาเก็บจ็อกจ็อกจ็อกมา
เนาะ เหลือๆโอ้โหไปแบบ สบายอะ
เปิดไม่ได้ไงถ้าเผื่อว่าใคร
สุดยอด5 โลครับ
ใช่ครับใช่ครับนิดเดียวเองครับ
เอาพี่เอาหน่อยพี่แข็งแรงมากแข็งแรงมากเลย
เก่งนะครับเก่งนะครับสบายสบาย
สุดยอดเลยสุดยอดเลยนับถือเลยอะนับถือเลยนับถือเลย แข็งแรงอะแข็งแรงแข็งแรงแข็งแรง ไม่ใช่ใครจะมาวิ่งก็ได้นะครับมาราธอน <laughs> ไม่ใช่ใครก็ได้จะมาวิ่งนะ
สู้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  ครับ
สุดยอดเลย อีกนิดเดียวนะครับค่อยๆไปนะครับ เอาครับเอาหน่อยครับ เอาดิเอาดิ เอาดิ
เฮ้ย กัดนี่หว่า
ไป
กัดลูกฟ้าแข็งนะ
เอาเหรอ พี่รู้จักเขาไปหมดเลยผมรู้จักใครเลยเนี่ย ดูดิ ลูกโป่งสีม่วงมายัง
ไปแล้วไปแล้ว
ฮะ
ลูกโป่งสีม่วงไปแล้ว
เอางี้พี่หมึกก็ต้องมาดิ
เนี่ยตามอยู่อะเจงน่าจะหมดแล้ว
เอาดิเอาดิ
เจงอยู่ระหว่างลูกโป่ง4 ชั่วโมง4 ชั่วโมง 15ไง
มาไหม
แล้วก็ซ้อม30 โลอ่ะ
มาไหม มาไหม มาไหมแข็งแรงทุกคนเลยบอกเลยแข็งแรงสุดๆสุดยอดเลย สุดยอดเลยพี่ๆสุดยอด เอาพี่ เอา สุดยอดบอลสุรันครับ สุดยอดพี่ไหวไหม เอาพี่ล็อกพี่ไหวไหวพี่ไหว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  เอา สุดยอดแข็งแรงสุดๆ
เดินก่อนครับเดี๋ยวข้างหน้าตากล้องเยอะ
ยิ้มได้ยิ้มได้
<laughs> เอาพี่ ครูดาวพี่ครูดาวไปก่อน <laughs> เดี๋ยวก็ถึง โอ้ยแข็งแรงว่ะ แข็งแรงมากเลยครับเนี่ยสุดยอดเลยโอ้ย โอ้ย ขนลุกแทน แข็งแรงอ่ะแข็งแรงอ่ะ เนาะ สุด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 
ก็บอกไง
สุดยอดทุกคน
บอกกูไม่เปลี่ยนชีวิตอ่ะ
สุดสุด
ชีวิตดีเป็นชีวิตรันทดอ่ะ
เออ สุดยอดอ่ะ
นี่4 ชั่วโมง 15แล้ว
อืมอืม อืม แข็งแรง ต้องแข็งแรง สุดยอดเลยพี่สุดยอดเลยครับ
ถ้าเจงเปิดมาโซน4ไงเจงก็หมด
อืม
ถ้าเจงเปิด3เข้า4เนี่ยช่วงนู้นไงก็หมด
อืม
เดี๋ยวดู ใช่
แข็งแรงอ่ะ
ว่าจะซ้อม 32เนี่ยไม่รอด ไม่รอด
แข็งแรงอ่ะแข็งแรงอ่ะ
ผมต้องไปแบบ35 45 42เนี่ย
เนี่ย
จริงเลยนะวิ่งระยะไหนต้องไประยะนั้นเลย
ใช่ใช่ใช่
ไม่งั้นจริงแล้ว
ใช่ใช่
บอกเลยว่าเฮ้ย10 โลเอาแน่ไม่มีทาง
แข็งแรงพี่สุดยอดไปพี่ไปไปไป จบแล้วครับวันนี้ต้องจบครับ
เสื้อบางแสนเนี่ยแหละ
จบครับวันนี้ต้องจบครับ เอาพี่เอาเอาพี่เอาสุดยอดพี่โคตรแข็งแรงเลย
สู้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  ครับไหวไหว
แข็งแรงสุด
เสื้อบางแสนแล้วคุณ
ๆฮะ
นำเพื่อนใส่เสื้อบางแสนอยู่
ฮะ
ชิน
ชินเหรอ
เออมันชิน
เนี่ยดูดิ แข็งแรงทุกคนอะ
บอกแล้วมีกลัวเหนื่อยไม่ชิน
แข็งแรงทุกคนอะ
วิ่งในถนนไหวแล้ว
แข็งแรงทุกคนอะ
เหนื่อยทุกสนามอ่ะบอกเลย
แข็งแรงอะ อือหือ ดูดิ สุดยอดพี่สุดยอดสุดยอดแข็งแรงมากพี่สุดแข็งแรงมากเลยครับสุดยอดแข็งแรงสุดๆสู้ๆนะครับ
พร้อมสู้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 
เอาพี่เอา เอาพี่เอา เอาหน่อยพี่เอาหน่อยสุดยอดแข็งแรงมา
โอ้ยแข็งแรงแข็งแรง
ก โอ้โหแข็งแรงสุดๆเลยครับแข็งแรงมากพี่สุดยอด
ขอบคุณครับ ครับ
โอ้โห
คนมาช่วยเยอะ มาวิ่งแล้วแบบ
แข็งแรงมากแข็งแรงมากแข็งแรงมาก
คำเดียวสั้นเลย
แข็งแรงมากเลยโอ้โห
คำเดียวสั้นๆเลย อย่าไปเกินตัวเชื่อครับ
แข็งแรงสุดๆแข็งแรงสุดๆแข็งแรงสุดๆอ้าวแข็งแรงมากแข็งแรงมากเลย
จบติ๊กเล่นกันไม่ได้ เราถึงจะถึง
แข็งแรงมากทุกคนแข็งแรงมากแข็งแรงแข็งแรงมากเลยคุณพี่สุดยอดสุดยอดเลย แข็งแรงมากแข็งแรงต้องแข็งแรง
หมดแล้ว
แข็งแรงสุด
ปล่อยตัวแม่งเหมือนการ์ตูนเหี้ยตอน37เล่น
ๆฮะ
ลังคดตรงโลนี่
นะ
ปีศาจแม่งเล่นเลย
นะ
กูเหี้ยมาแล้วผมวิ่งจบนะหางานใหม่เล่นต่อแล้วเหี้ย
ต้อง
อารมณ์ประมาณนี้เลย
แข็งแรงอ่ะ
เดี๋ยวตอนนี้แบบไม่เอาแล้วกูไม่ลงแล้วไม่ลงแล้วผมวิ่งจบนั่งกินข้าว
เออเอา
งานไหนดีล่ะเริ่มเปิดแล้วสไลด์หาแล้ว
ไปต้องไปอีกต้องไปอีกหน่อย
ตอนสมัครสนุกแต่ตอนนี้ไม่หนุก
ใช่
ยอมแล้วจ้า
ไปพี่เอาอีกนิดเดียวพี่นะ
ไม่ไปไหนเขาสามมุกอยู่นี่ครับ
เอาไป <laughs> เอาหน่อยพี่เอา
ไม่เล่ไม่เล่
เอาหน่อยพี่เอาหน่อยสุดยอดเลยแข็งแรงมากแข็งแรงมากเลยครับ
ไอหมา
แข็งแรงมาก อ้าวแย่งเฟรมแล้วสุดยอดเลย แข็งแรง ทำไมแข็งแรงเนี่ยสุดยอดพี่สุดยอดสุดยอดเอาพี่เอาเอาหน่อยเอาหน่อยพี่นิดเดียวนะ
นะไหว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 
สุดยอดเลยแข็งแรงมากเล
บอก3 โลเหนื่อย 2โลสบายครับ
ยแข็งแรงมากเลยแข็งแรงมากเอาพี่เอาอีกหน่อยพี่
เนี่ย 3 โลเหนื่อย2 โลสบาย
จิตใจทำด้วยอะไรครับเนี่ยวิ่งกันแบบ
ไม่บอกแค่สมัครก็ไม่เอาแล้ว
ฮะ
บอกแค่สมัครก็เหนื่อยแล้ว
ต้องแข็งแรงปานไหนถึงจะวิ่งได้ขนาดนี้บอกเลย
แข็ง
ฮะต้องแข็งแรงนะ
แข็งแรงดิ
ฮะ
แข็งแรง
ต้องแข็งแรงสุด
แข็งแรงด้วยใจด้วย
ๆ สุดยอด นะ อย่า กลับหัวได้ไหม กลับหัวตอนออกตัวเป็นตอนนี้ได้ไหม ฮะ
บอกเลย
ฮะ
บอกอย่าไปดูตอนออกตัวยิ้มถ้าไปดูตอนนี้รับเหมือนจริงที่บอกเลยว่า
ฮะ ฮะ เอาครับเอาครับ เพลงช่วยท่านได้
เชื่อเชื่อข้ายังไม่
ฮะ
เชื่อข้าเถอะ
ฮะ
ซ้อม32ไม่รอด
ฮะ
เหมือนวิ่ง10ซ้อม8โอเคก็ไม่รอด
ใช่ไหม
จริง
ไป
2 โลแล้วมัน
ไป ไปไปไป
ใจมันไม่อยู่แล้วไงไม่อยู่เนื้อตัวแล้ว
ไป ไปไปไป ฮะ แดดเริ่มมานะ
ยังสบายอยู่
แดดมานะ แดดมานะ
ยับเลยเนี่ย
ฮะ
เหนื่อยนะเดินยับเลย
เอาดิเอา
ไอ้เหี้ยเสื้อหมวกขาวแม่งเหมือนเจ๊เหี้ยเจ๊เลยวะ
ฮะ เอาครับ สู้ๆครับสู้ๆครับไปไปไป
แข็งแรงแข็งแรงแข็งแรง เอฟเฟกต์ด้วยเบาบิว
ฮะ เบาหวิวดิ
กูบอกแล้วกูไม่เอาเท้าหนักนะกูเอาวิ่งเลยเหี้ยไม่เอา กูเอาเบาๆไว้ก่อนถอดเท้าวิ่งเลยใหญ่ๆไม่ไหวแล้ววิ่งเท้าหนักอะ
ตอนนี้ไปลากใครได้มั่งอะ ชั่วโมงนี้ลากใครไม่ขึ้นนะ
ไม่ไหวแล้ว
ฮะ
แข็งแรงครับแข็งแรง
สุดยอดเลยอ่ะ
เยี่ยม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 
ไม่มืดวะ
เนี่ยแต่จำสังเกตป่ะพอ 4 ชั่วโมงบวกจากรุ่น10ละที่50ขึ้นละ
ฮะ ใช่ไหม
เห็นป่ะเนี่ยโดยวัยมันอ่ะมันจะเป็นอย่างนั้นอ่ะ มันไม่ไหวหรอกเหนื่อยสังเกตเลย50บวกอ่ะที่จะแต่ตรงนั้นแม่งแข็งกว่า แฟนที่วิ่งสนามมา
ทรง สวยทรงสวยทรงสวยทรงสวย
วิ่งแข็งแข็งแข็ง
ทรงสวยอยู่
โคตรเลย โคตรแข็งอ่ะ บอกเลย
ทรงสวยเลย ดูดิ ดูดิ สุดยอดเลยแข็งแรงมาก สุดยอดครับสุดยอดครับ เอาครับเอา เอาครับ สุดยอดแข็งแรงมาก
กูบอกเนี่ย ขยับขึ้นมาหน่อยถ้ามันหนัก
แข็งแรงมาก
ลงเนินไม่ไหวหรอก ตรงเนี้ยมันยังไหลได้ใช่ป่ะ
ฮะใช่
เนี่ยเพราะมันลงเนินไงเนี่ยพอถึงสุดเนี่ยคำว่า37เนี่ยร่วงมันแถวเลย เนี่ยตรงเนี้ยนะเนินหมดเลยอะร่วงปั้งเนี่ยหมด เพราะนี่มันช่วงมันไหลไงใช่ป่ะ
ใช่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 
มันไหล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 มาพอเลยพอเนี่ยเนินมันจะไหลมาไง
เขามาจากนู้นใช่ไหม มานู้นตรงมาใช่ไหม
ช่วงจากนาจามาเนี่ยทางมันจะไหลลงไงเขาจะมีแรงวิ่งไงแต่พอแบบ
อืม อืม อืม
พอไต่ขึ้นเนี่ยจบ
อื้อหือ ดูดิแข็งแรงอ่ะ
ตอนแรก
ฮะ
เองจะเดินเพื่อนข้าป่ะตอนลงที่สามมา